สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ กับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับทาง Channel YouTube ช่องนี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับสำหรับโปรโมชั่น ดีไม่ดีก็ดูที่การส่งมอบรถยนต์นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปการส่งมอบที่ 245 แล้วฮะหรือว่า EP ที่ 245 แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ยืนยันอีกหนึ่ง คลิปที่รับรถจบจริงฮะกับโปร 29,000 ครับที่ถามกันเข้ามาเยอะว่า 29,000 จบจริงไหมทำได้จริงไหม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะฮะที่การันตีว่า 29,000 ลูกค้าสามารถจับกุญแจสตาร์ทรถเอาออกไปขับได้เลยนะฮะเหมือนลูกค้าท่านนี้ และที่สำคัญ รถคันนี้เขาบอกได้เลยว่าสวยมากนะครับ แล้วก็ตกแต่งตามโปรที่วัยรุ่นฮิตณตอนนี้ และเป็นโปรที่ทางผมขายดีมากๆนะครับสำหรับในช่องนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะฮะกับบรรยากาศการส่งมอบรถยนต์คันนี้กับ FC ที่ทำงานอยู่แถวลาดพร้าวนะครับกรุงเทพมหานคร ก็คือลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดมาทำงานที่กรุงเทพแล้วก็ซื้อรถที่ผม เคสนี้ก็คือรับรถจบที่ 29,000 บาทนะครับ เดี๋ยวไปชมกันนะกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับ กับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับผมวันนี้นะครับ
สำหรับคันนี้นะฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือรุ่น Space Cab 1.9 LDA สีบรอนซ์เงินนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ ลูกค้ามีความต้องการกันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับเคสนี้กับ FC ท่านนี้นะครับ การตกแต่ง โปรนี้ที่ลูกค้าเลือกก็คือโปร ล้อ N5 นะครับสำหรับ N5 โปรนี้นะฮะสิ่งที่ลูกค้าได้ ตามคลิปนี้นะฮะแล้วก็มีบางสิ่งที่ลูกค้าเพิ่มเติมจากคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดให้นะครับ สำหรับโปรนี้ก็คือ นี่ฮะโช้คอัพฝากระโปรงหน้าฮะเราติดตั้งให้อยู่แล้วนะครับ อย่างเคสนี้เราก็ติดตั้งให้ match กับ ตัวล้อนะครับ ก็คือตัวแผ่นปิดดุมล้อแล้วก็คาลิปเปอร์นะครับ ก็เป็นโทนสีแดง ก็ใช้งานได้จริงๆฮะเคสแบบนี้ นี่ฮะหล่อเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่ฮะโมเดล 2022 กระจังหน้าสวยอยู่แล้วนะครับ สำหรับล้อคือเป็นล้อ N5 SE นะครับ รัดด้วยยาง 245 45 แล้วก็กดหน้าลงมา 1 นิ้วครึ่งครับคันนี้ ส่วนล้อหลังครับใส่ซีรีส์275 40 กดหลังลงมา 3 นิ้ว ก็สวยครับสำหรับคันนี้นะครับ หน้านิ้วครึ่งหลัง 3 นิ้ว ก็ทรงก็จะ balance พอดีครับ สำหรับการใช้งานนะครับ เพราะว่าไม่ได้เตี้ยมากนะครับสำหรับการขับขี่ถ้าเตี้ยมากบางทีขับไปแล้ว มันไม่ค่อยสนุกนะครับ ส่วนด้านท้ายก็มีการถอดกันชนหลังออกนะครับ ใส่ค้ำหลบป้าย แล้วก็มีการติดตั้งท่อซิ่งครับ ท่อซิ่งปลายไดนะครับ ออกท้ายนะครับ ตัวนี้ นี่ก็คือมิติของรถคันนี้ครับกับโปร N5 ครับ ที่ นิยมมากนะครับตอนนี้แล้วก็ ลูกค้าอยากได้โปรนี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็พยายามจัดสรรให้ตามคิวนะครับที่ลูกค้าทำเรื่องเข้ามาส่วนฟิล์มที่เห็นอยู่นี้คือเป็นฟิล์มยอดฮิตนะตอนนี้เลยครับเป็นฟิล์มฟ้าใส ก็เป็นฟิล์มอีกหนึ่งฟิล์มที่รถซิ่งนะครับหรือว่าลูกค้า เห็นแล้วชอบเพราะว่าเป็นฟิล์มที่ค่อนข้าง สวยนะครับเวลาโดนแสงขึ้นประหลอดนะครับเวลาขับขี่กลางคืนก็สว่างดีแต่ข้อเสียคือค่อนข้างร้อนนะฮะตรงนี้ ส่วนด้านในโปรนี้ที่ได้นะครับ ก็มีการติดตั้งวัดบูธให้1ตัว ก็เป็นตามโปรของโปร N5 อยู่แล้วนะครับส่วนด้านอื่นก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานทั่วไปนะครับ สำหรับโปรนี้ และลูกค้าเพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัวกระบะ liner นะครับเนี่ยฮะ ก็เพิ่มเติมมาจากโปร N5 นะครับ ไว้สำหรับรองรับอุปกรณ์ที่ถอดออกตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวคอยพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้ครับกับ FC ท่านนี้รับรถจบที่ 29,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวคอยติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง วันนี้ครับผม เลยเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับ รถโล่งพอดีเลย ขอบคุณครับ ส่งมอบรถในเช้านี้นะครับเนี่ยลูกค้าเดินทางกลับลาดพร้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาสอบถามราคากันได้เลยฮะยินดีให้บริการนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่รับรถจบที่ 29,000 บาทเท่านั้นนะฮะ ก็การันตีจากการส่งมอบนะครับโปรโมชั่น 29,000 ส่งได้จริงๆอีกหนึ่งเคสนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะฮะกับผมหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง สวัสดีครับ